วันนี้ครับดั้นด้นไปนะครับ เราดั้นด้นเดินทางมาถึงจังหวัดตรังครับ เพื่อจะเดินทางไปต่ออีก สี่ จังหวัดนะครับ ในกิจกรรมพิเศษของ Honda ก็คือในรุ่นนี้ครับก็คือเวฟ หนึ่งสองห้า ไอ ครับ เราจะไปพิชิตกัน สิบ หาดด้วยกันนะครับ จากกระบี่ไปเออจากตรังไปกระบี่พังงา แล้วก็ไปจบที่หาดไม้ขาวภูเก็ต เดี๋ยวเรามาดูสมรรถนะการขับขี่ประหยัดของตัว Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ เรียกว่าเป็นรถครอบครัวที่ว่าพิมพ์นิยมเลยทีเดียวนะฮะ ดูว่าสมรรถนะการขับขี่เขาจะให้ความสนุก แล้วก็อัตราประหยัดน้ำมันอย่างไรบ้าง ตามสเปคนะครับเขาบอกว่าอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ฉะนั้นน้ำมัน ห้าจุดสี่ ลิตรนี่โอ้โหเรียกว่าเหลือเฟือเลย เดี๋ยวเรามาพิสูจน์ความจริงกันครับ ไปกันเลยดีกว่าเดินทางเรามาดูเรื่องรูปลักษณ์ของตัวรถกันดีกว่าครับว่าเขาดีไซน์พัฒนาขึ้นมาอย่างไรบ้างสำหรับเวฟหนึ่งสองห้า รุ่นใหม่นะครับ โดยเฉพาะตัวเฟรมครับเขาก็มีการพัฒนาขึ้นให้มีความแข็งแรงนะครับ เป็นเนื้อเดียวสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ อันนี้ก็คือตัวรหัสของรุ่นนั่นเองนะครับ โดยเฉพาะขุมพลังครับ เครื่องยนต์ แบบ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะครับ รุ่นนี้ประหยัดเพิ่มขึ้นอย่างที่เราเรียนให้ทราบนะครับ ก็คือ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรครับ แล้วก็ยังมีตัวช่วยในเรื่องของการขับประหยัดด้วย ที่สำคัญคือระหว่างขับขี่ครับ ถ้าเกิดใช้งานอยู่เกิดโซ่หย่อนนะฮะเขาก็จะมีตัวไฮดรอลิกตั้งโซ่ให้ตึงอยู่ตลอดเวลา ก็ช่วยทำให้คุณมั่นใจแล้วก็ความปลอดภัยในการขับขี่ ด้านท้ายครับ ก็คือในเรื่องของไฟท้ายนะฮะก็เป็น แอล อี ดี อันนี้ก็เป็นรูปโฉมใหม่ที่เขาพัฒนาขึ้น ขณะเดียวกันครับทั้งตัวรถเขาเนี่ยเรียกว่าพัฒนามาเป็นอย่างดี โดยเฉพาะในเรื่องของเรือนไมล์ครับ อันนี้ก็ออกแบบมาสวยงามครับ แล้วก็ยังมีช่องเก็บของนะฮะ อันนี้รายละเอียดหลาย ๆ ท่านก็คงที่คุ้นเคยกับเวฟหนึ่งสองห้า มาแล้วนะฮะ รุ่นก่อนหน้านี้ก็จะรับรู้เป็นอย่างดี ขณะที่ตัวเบาะครับเดี๋ยวมาดูกัน ตัวเบาะครับก็เรียกว่าโหใหญ่ครับ เป็น U-box แบบใหญ่เลยนะฮะ สามารถจุหมวกกันน็อกได้อย่างสบายครับ มีความลึกด้วยนะฮะ แล้วก็ยังมีถุงอุปกรณ์ให้นะครับ ตัวถังน้ำมันครับก็ถูกเก็บอย่างดี ก็เรียกว่า safety ปลอดภัยใน เรียกว่าให้คุณมั่นใจในการขับขี่ได้เลยทีเดียว ดีไซน์ตัวเบาะครับก็ออกแบบมาให้นั่งสบายครับ เรียกว่าเดินทางใกล้ทางไกลผมว่าไม่น่าจะมีอุปสรรค เดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะฮะการขับขี่ข้ามจังหวัดกันเลยทีเดียว ตอนนี้เราเดินทางมาถึงหาดที่สองนะครับ เราดั้นด้นมาเดี๋ยวเราจะไปหาดที่สามและสี่ต่อไป ก็ขบวนเราก็เดินทางอย่างสวัสดิภาพ แล้วก็ทดสอบในเรื่องของการขับขี่ประหยัดน้ำมันไปในตัว แล้วก็ลองสมรรถนะรถไปด้วย เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับอีกหาดนึงครับ นี่ครับ วิ่งมาสามร้อยกว่าโลเกือบสามร้อยสามสิบน้ำมันแค่กระพริบเองขีดสุดท้าย ก็ถือว่าประหยัดมากเลย ตอนนี้เราเดินทางมาถึงหาดไม้ขาวที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ เดินทางมาสี่จังหวัดครับ ระยะทาง สามร้อย กว่าโลด้วยน้ำมันหนึ่งถังของ Honda Wave หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับ ฉะนั้นตัวนี้เป็นการพิสูจน์ได้อย่างชัดเจนว่าน้ำมันหนึ่งถังสามารถพิชิตสิบหาดนะครับกับสี่จังหวัด อย่างไรก็ตามนะครับ รถคันนี้นะเรียกว่าเป็นรถที่เรียกว่าให้สมรรถนะในเรื่องการขับขี่รอบด้านเลย โดยเฉพาะในเรื่องของการประหยัดน้ำมันวันนี้พิสูจน์ให้คุณเห็นแล้วครับ แล้วก็เรื่องราวดีๆของรถนะครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือจะเป็นรถยนต์นะครับ ทาง YouTube ดั้นด้นไปนะครับ รวมถึง Facebook ดั้นด้นไป จะนำมาให้คุณได้ติดตามกันอีกครับ วันนี้ขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆครับ กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ